สวัสดีค่ะ ลุงพันโลงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของ ลุงพันโลงฤทธิ์เนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นสิเป็นไปจังได กะมาฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะ ที่ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะ คุณลุง
ฝันว่าอยู่โรงเรียนคือเก่า เฮ็ดเวียกอยู่ในโรงเรียนคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่างัวนั่นจักมาแต่ไส
เขาไปเอานี่เขาให้หน่อยๆจ้างเขาเก็บเบิด
งัวมาเข้าโรงเรียนหลายหลายเลย พอว่าให้ล้อมล้อมหัวนี่นะเว้ยเพิ่นว่า งัวมาแต่ไสมาหลายแท้
แค่นึงถุงละ
เข้ามาพาโรงเรียนเลยเนาะ
เข้ามาเต็มในโรงเรียน เต็มในโรงเรียนเลย งัวจังไดจังมาหลายแท้อยู่โรงเรียนนั่นนะ บาดนี้งัวตัวหนึ่งเพิ่นแล่นออก หันลงลังนั่นล่ะ เขาลงลังคู่มือนี่
ค่ะ ค่ะ
แล่นออก ไปทางในบ้านพุ่น หันลงลังก็ได้อัน จับจักรยานได้ก็ปั่นไปนำงัวอยู่พุ่น อยู่กลางบ้านพุ่น
ค่ะ เพิ่นเพิ่นไปนำงัวอยู่กลางบ้าน
เออ ไปนำงัวอยู่กลางบ้านน่ะจักมันได้มาบ่ได้มาบ่ฮู้ แต่ว่า พอว่าไปเอากุญแจมาเพิ่นนะ เอากุญแจเพิ่นได้กุญแจดอกเดียว แต่กุญแจดอกเดียวมา ก็จักสิไปไขไสจักไปเปิดไสคู่หมักก็ ยังโดดๆเด้ๆอยู่
คู่มัก
คู่หมัก
มีคู่ผู้หนึ่งบ่ค่ะ
มีครูผู้หนึ่ง
ค่ะ
กับผอ.ผู้หนึ่ง ว่าโอ้ยจักสิเปิดจังไดเปิด กุญแจนั่นเปิดก็บ่ล็อกจักเที่ยกุญแจน่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ยพานลงลังนำงัวเหรอนำไปฮอดไสมาบ่ บ่มา นำงัวน่ะบ่มา
ค่ะ
ยังแต่นั่งอยู่ในนี่แหละงัวอยู่ในนี่เต็มโรงเดินโรงเรียน เป็นแดงๆอยู่งัว
เป็นแดงๆอยู่
เป็นแดงๆล่ะขี่ขี่ ขี่งัวนั่นเป็นกำๆอยู่ว่าขี่งัว มันหลายหลาย ขี่มันเป็นกำๆอยู่ มีแต่ก้อนขี้งัว
ค่ะ
กับงัวอยู่นำกันน่ะ
ฮู้บ่ว่าเจ้าของงัว
หือ
เป็นไผฮู้จักเจ้าของงัวบ่ค่ะ
บ่ฮู้ งัวจักมาแต่ไส
แตกฝูง
เออเฮามาเปิดโรงเรียนแล้วมามาเห็นโรงเรียนมาเห็นแต่งัวอยู่ในโรงเรียน อ้าวงัวไปไสล่ะผอ.ว่าซั่น ห้วยคันแนวนี้ต้องได้เฮ็ดรั้วล้อมแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลย ไปได้เสาเข็มเสาหนึ่งมา แบกเสาเข็มเสาหนึ่งมา
อืม
สิมาฝังไว้ อันพวกครูแมวก็เลี้ยงงัว พวกอยู่โรงอาหารเก่านั่นแหละเลี้ยงงัว อิหยังจักพากันเลี้ยงงัวในโรงเรียนเจ้าของว่า
ค่ะ
เฮามาสิทนเบิ่งมาสิทนแย่งก็เลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
อันพ่อพัดคือจังงูงัวงูงัวอยู่ในสางอ่ะ มันเป็นแท่งแท่งนึงขึ้น เป็นแท่งเก่าอยู่เป็นแท่ง งูงัวงูงัวอยู่กับแท่งนั่น
แท่งนี่เป็นแท่งน้ำบ่ค่ะ
แท่งน้ำ เออแท่งน้ำไอ้ แท่งใหญ่ๆนะแท่งแท่งเหล็ก
ค่ะ
แล้วคือจังนั่งอยู่ใต้แท่งนั่นล่ะ นั่งอยู่ใต้แท่งไอ้แท่งน้ำ
ค่ะ
โอ้ยไปนั่งนั่งอยู่หั่นนั่งอยู่ใต้น้ำเฮ็ดหยังออกมาติแล้ว มันสิล้มใส่หัวเลยทางนี้ว่า
ค่ะ
เออ เพราะว่าครูคัมภีร์นั่น เฮียนเพิ่นหกหกโอ้เฮียนหยังจังหกแท้ เฮียนเฮาก็อยู่คือเก่าแหละตะกี้
ค่ะค่ะ
เฮียนเฮาอยู่ทางเก่า
ค่ะ
แต่ว่าเฮียนครูคัมภีร์เนี่ยหก
หกแห้งหลาย
หกแข้ง แต่ว่าเหลียวไปทางโรงเรียนนี่แปนมีแต่งัวบาด งัวในโรงเรียนน่ะ
ค่ะ
จักกันมาจังได
มีแต่งัวเอิดเติดอยู่
มีแต่งัวเต็มโรงเรียน
บ้านนี้ถ้าให้ คุณลุงตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวใด
แต่ว่าในความฝันนั้น
ในความฝัน
มีแต่งัวเนาะ
แบกเสาเข็มพร้อมเดะ
ก็ ไอ้เสาเข็มนำ
แบกที่ฝัง
แบกเสาเข็มเสาหนึ่ง
ค่ะ
สิฝังเห็ดหัว
ค่ะ
เสาเข็มเสาหนึ่งแบกไว้
ค่ะ
คันว่าเสาเข็มนี่ก็คือเสาบ่แม่นน้อยล่ะเนาะ คุณพ่อเนาะ
เสาเสาเข็มมันก็สิเสา หน้าสามหน้าหน้าสี่เฮานี่ล่ะเสาเข็ม
อื ม ค่ะ
ว่าสิมาฝังล้อมหัวงัว
ค่ะ
ล้อมบ่ให้งัวเข้า
บ่ให้งัวเข้ามา
ค่ะ
แต่ว่าได้เท่านั้นบาดนี้ก็เลย พอออกก็จักไปไส
มาหับมาหายหนี้สิบ่ค่ะ
มาหามาหาหนีพอก็ได้
ค่ะ
พอมาหามาหาหนีก็ยังแต่เจ้าของง่วงๆเงี้ย ไปไล่มึงงัวตอนมึงงัวอยู่หั่นอยู่หั่นนะ
แต่ว่าฝัน
ย่านงัวเขาเจ้าเสียกับนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
หาเขาเจ้ามาถามกับพ่อได้ว่าเอออยู่นี่ล่ะงัวคอยเบิ่งให้อยู่ว่าจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อา
อืม
แต่ว่า ในในโรงเรียนหันมีครู กับผอ.สองคนแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเพิ่น
ผู้หนึ่ง
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่เนาะ
แม่นแต่ว่าครูมักนี่ตายแล้ว
ตายแม่นบ่ค่ะ
ตายแล้วแต่ว่าฝันเห็นเรา
ฝันเห็นเราเฮ็ดหยังอยู่
ฝันเห็นเราเราว่าให้ไปเปิดกุญแจห้องผอ. กุญแจดอกหนึ่งไป
ค่ะ
เฮานี่ถือกุญแจดอกหนึ่งไป
เพิ่นเอาให้บ่ค่ะ
บ่พอเอาให้เอากุญแจไปเปิดของเฮาเนี่ยกุญแจดอกเดียวโคโล
ค่ะ แต่เก่า
ให้ดอกเดียวให้ไปเปิดเอาห้องเฮานั่น
แต่เก่าเป็นพานโรงกุญแจสีหลายเนาะแต่ว่าเพิ่นเอาให้ดอกหนึง
เออกุญแจสิหลายเราให้ดอกเดียว
ค่ะ
เข็มกระเซา
ค่ะ
พอก็นั่งอยู่ใต้แท่งผู้เดียว
อืม
ค่ะ
งัวก็แล่นหนีผู้เดียวตัวเดียว
โอ้
ค่ะค่ะ
ผู้แล่นน้ำงัวกับผู้เดียว
ค่ะ
ก็สิตีวางได้บาน
ค่ะ
คันแม่นคุณพ่อสิตีนี่ เอาตามความชอบส่วนตัวของคุณพ่อเลย ตีให้ เอฟ ซี แหน่คุณพ่อ คุณพ่อสิตีตัวใด
คันตีก็ว่างัวเป็นสี่นั่นแหละ
คัน ค่ะ
ค่ะ
เสาก็หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คนแล่นนำกับผู้หนึ่ง
ค่ะ
ผู้นั้นนี่กับผู้หนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
คือสั่นหนึ่งหนึ่ง
อืม หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งก็ได้
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
ถ้าสิมากุญแจกับเสาเข็มก็สิเป็นเสาสิเป็นสิเป็นหยังเสาก็ต้องเป็นหนึ่งเสา
ค่ะ
เสาหนึ่งเนาะ
เออกุญแจก็หนึ่ง
อืม
มันสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้ สิบเจ็ด เจ็ดสิบ เพราะว่าเลขหนึ่งนี่
เออ มันมีแต่หนึ่ง
เป็นเลขเจ็ดก็ได้ คุณพ่อก็เลยว่าเอาสิบเจ็ด
แม่น
เจ็ดสิบเอ็ดนำ
กุญแจดอกหนึ่ง
อื
ค่ะค่ะ
มค่ะ ค่ะ โอ้ยเนาะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นความฝันของคุณพ่อภารโรงเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นภารโรงเก่าค่ะท่านผู้ชม
มันยังไง
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
แล้วก็
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง อืม
กับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนั่นแหละ
กับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะค่ะท่านผู้ชมจะให้โชคให้นำกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คุณพ่อค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่
คน
ค่ะ
ให้โชคให้
ะ
ขอบคุณค่ะ
มานั่นเด้อ
มาสรุปตัวเลขของพานโรงฤทธิ์เนาะค่ะ เลขของเพิ่นหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ เพิ่นฝันว่างัวเข้ามาเต็มโรงเรียนเนาะค่ะ มีแต่ตัวแดงๆมีแต่งัวเพิ่นว่า เลขของเพิ่นแปลกะหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดความฝันดีๆ หรือว่าตัวเลขเด็ดๆดีๆ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของพานโลงฤทธิ์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ